การประชุมเรื่องท่านเนตรแล้วมีวาระอีกไหมครับท่าน
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ
ที่น่าสนใจ
แล้วในส่วนของที่ท่านเนตรท่านประสงค์ไม่เป็นอัยการอาวุโสตรงนี้เข้าที่ประชุมกอไหมครับ
ไม่ได้เข้าครับเพราะว่าท่านอสยังไม่สั่ง
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ยังไม่เข้า กับการประชุม
อ๋อ แล้วมีอีกส่วนหนึ่งเรื่องของท่าน ปรเมศที่ว่าเสนอเป็นผู้ตรวจการอัยการ
อ๋ออันนี้ เป็นเรื่องที่พ้น จากกอไปแล้วก็อยู่ที่ เรื่องก็อยู่ที่เราเสนอทางสำนักงานท่าน อัยการสูงสุดเสนอไปที่ สำนักงานเลขาธิการครับ
สำนักการ
อันนี้ก็เรา
ผู้เสนอ ขอความชัดเจนสักนิด
ก็เขาก็เสนอไปเห็นควรโปรดเกล้าแต่ตอนที่ท่านชยาเสนอไป
ท่านชยาก็เสนอไปว่าเห็นควรโปรดเกล้าให้ท่านปรเมศเป็นผู้ตรวจการอัยการ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักงาน คณะเลขาธิการแล้ว
ไม่ตอนนี้เรื่องมันไม่ทราบไปถึงไหนแล้วผมไม่ทราบ
อ๋อครับ
อันนี้ให้ความเห็นไม่ได้
มีข่าวเรื่องท่านเนตรที่จะยื่นหนังสือลาออกครั้งที่สองเนี่ยตอนนี้เรื่องมาถึงกอไหมครับตอนนี้
ก็ไม่วันนี้ไม่ได้นำเข้ากอเพราะมันไม่จำเป็นต้องนำเข้ากอเพราะว่าเป็นเรื่องที่ท่านอสสั่งเป็นผู้สั่ง
ครับ ครับ
ในฐานะผู้บังคับบัญชา
อ๋อ เท่ากับเรื่องตอนนี้อยู่ที่กอแล้วครับ
แต่ตอนนี้ในเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการแล้วต่อให้ลาออกก็ยังสอบได้
อ๋อยังสอบได้อยู่แล้วครับ
สอบวินัยร้ายแรงนี่คือต่อให้ลาออกก็ยังแบบ
ส อบได้ครับยังสอบได้ภายใน180วันก็ยังถือตอนนี้ก็ถือว่าตั้งกรรมการแล้วล่ะ
ฮะ
ครับ
ครับแล้วจะมีผลในการเรียกสอบปากคำอะไรไหมครับถ้าลาออกไปตรงเนี้ยถ้าแบบ เรื่องการเรียกตัวเรียกมัน
อ๋อมันเรียกได้อยู่แล้วครับเรียกได้เพราะว่าท่านเนตรยัง กรณีท่านเนตรเนี่ยยังท่านอส ยังไม่เห็นท่านอนุญาตให้ลาออกเนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นข้าราชการอยู่ครับ
ครับ ครับ
ท่านคะในเรื่องนี้เราต้องส่งข้อมูลให้ปปชด้วยไหมคะหรือว่าปปชจะประสานขอข้อมูลผลสอบไหมคะ
ผล
ก็อันนี้แต่ในชั้นต้นก็ต่างคนต่างสอบแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะไปรวมกันตอนหลังก็ได้
ครับ
การสอบวินัยร้ายแรงนี่ถือว่าเป็นโทษทางปกครองนะจะมีผลไปยังไง
ไม่ ก็มันก็เป็นโทษทาง วินัยอะไรก็เป็นโทษทางราชการนะครับแต่ถ้าเขาไม่เห็นด้วยในตอนสุดท้ายเขาก็อาจจะ
ครับ
อุทธรณ์ได้หรือฟ้องศาลปกครองได้
โทษ
มาผลก็เป็นว่า
เป็นวินัยร้าย
เห็นว่าการสั่งคดีของท่านเนตรเนี่ยนะครับ มันขาดความรอบคอบนะฮะ
ความรอบคอบ
ประมาทเลินเล่ออย่างค่อนข้าง ร้ายแรงแล้วก็มีมูลความผิดที่จะ สอบวินัยอย่างร้ายแรงต่อไปครับ
สรุปแล้วที่ประชุมกอเห็นควรให้สอบวินัยร้ายแรงท่านเนตรนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเสียงเอกฉันท์ไหมครับ
ไม่มาประชุมสองท่านคือท่านหนึ่งป่วยนะฮะอีกท่านหนึ่งของงบประมาณท่านติดประชุมสรุป นะฮะ
ครับ
ก็เหลือ11 11 11ได้ 13ใช่ไหม
11 เสียง 13
13นะฮะ13ก็ปรากฏว่าเห็นด้วยเนี่ยนะฮะเห็นด้วยที่จะสอบวินัยร้ายแรงท่านเนตรเนี่ย9เสียงนะครับ
เสียง
อีก2เสียงก็คือท่านอสส กับท่านชยาก็งดออกเสียงนะฮะส่วนผมนี่ประธานก็ไม่ลงไม่
ไม่ออกเสียงขาดไปหนึ่งเสียง
ครับก็ผมประธานผมไม่ออกนะเพราะมัน9 อยู่แล้วก็ไม่ต้อง
ครับ ครับ
ครับ
แล้วมีการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่
ก็
ก็
ที่จะสอบวินัยร้ายแรง
ต้องตั้งกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาทำการสอบสวนวินัยร้ายแรงท่านนี้
ครับตั้งใครเป็นกรรมการครับ
อีกนานแค่ไหนครับ
ตั้งท่านธนพิษมูลพึ่งเป็นประธานครับ
อ๋อท่านธนพิษ
ครับ
เป็นประธานเลยนะแล้วกรรมการอีกสอง
ครับ กรรมการเดี๋ยวเข้าไปทางกอก็จะเสนอขึ้นมาอีกที
อ๋อ
ประกอบไปด้วยกี่ท่าน
อย่างน้อยก็3แล้วฮะอย่างนั้นก็ประมาณ5ท่านนะครับ
ให้เวลา
ครับ
มีกรอบระยะเวลาไหมคะ
สอบนานแค่ไหนครับ
ก็เหลือเวลา60วันครับ
อ๋อ 60 วัน
60 วันขอขยายได้
ก็ขอขยายได้แต่มันก็ ไม่น่าก็ขยายแล้วมั้ง
ครับ แล้วหลังจากนี้นี่คือตัวประธานเนี่ยจะต้องไปหาตัวกรรมการที่เหลือ
ใช่ฮะใช่ครับ
ฮะแล้วก็มา
ก็กรรมการก็จะอยู่ในกอเนี่ยครับจะอยู่ในสำนักงานกอเนี่ยครับ
ครับ
สำนักงานอัยการสุดไม่ได้เอาไปนอกครับ
ครับ
ครับ
เป็นท่านธนาพิษเลือกเองหรือกอเลือกให้ครับกรรมการอีกสองท่าน
ผมไม่เคยเสนอท่านธนพิษ
แล้วกรรมการอีกสองท่านนี่ใครจะเป็นคนเลือก
ท่านธนพิษเป็นคนเลือก
เป็นคนเลือกเองสองท่าน
แล้วต้องเสนอกออีกไหมครับตรงนี้ถ้าเลือกได้ละ
ก็ เสนอมาให้ผม เสนอลงนามเอง
เพราะถ้าขับว่าจะเริ่มสอบได้จริงๆเมื่อไหร่ฮะ
ก็เดี๋ยวก็ภายในไม่กี่วันนี้ก็เริ่มแล้วครับ
ครับคือหาสมาชิกอีกอย่างน้อย2คนแล้วก็เริ่มสอบได้เลยถูกไหมฮะ
ก็จะมีเลขาอีกท่านหนึ่งก็จะไปลองที่
ครับ ครับ
ตอนนี้
และกำหนดกรอบประเด็นที่จะให้สอบเพิ่ม
ก็เป็น
ในตัวไหนไปบ้างไหมฮะ
มีมูลวินัยความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับการสั่งคดีเนี่ยครับการสั่งคดีที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงครับ
ครับ และ
ตอนไหน
และในส่วนเรื่องอสสที่จะยื่นขอลาออกไม่ต่ออาวุโสตรงนี้กออนุมัติไหม
อ๋อก็อนุมัติครับอนุมัติ
อนุมัติไม่ขอ
ครับ มันให้
ให้ท่านอสไม่เป็นอัยการอาวุโส
ท่านเรา ครับแล้วก็30
ครับ
กันยาท่านก็พ้น
ครับ
ด้วยคะแนนเสียง